อันนี้คุณพ่อนะครับมาจากจันทบุรีนะฮะ อำเภอมะขาม มาซื้อรถ โตโยต้ารีโวเกียร์ออโต้ในราคา สามแสนแปดหมื่น นะฮะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แปดเก้า ลดให้พ่อไปแสนกับ เก้าพัน บาทนะครับวันนี้พ่อจ่ายมัดจำไว้ สองหมื่น บาทนะครับเดี๋ยววันที่เอารถไปส่งพ่อที่จันทบุรีก็จ่ายเพิ่มอีก สี่แสนหกหมื่น ไม่รวมค่าโอนนะฮะ อันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับที่ ไว้ใจนะครับให้กิติดูแลให้เดี๋ยวต้องย้ายรถที่ จอดอยู่สาขา บ้านโพเอามาให้ช่างที่นี่ดูแลให้นะครับแล้วก็เสร็จแล้วจะไปส่งลูกค้าที่จังหวัดจันทบุรีอำเภอมะขามนะฮะขอบคุณพี่น้องชาวอำเภอมะขามเจ้าของสวนทุเรียนมากๆครับวันนี้ ก็ขอให้พ่อเดินทางกลับปลอดภัย ถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพนะครับ